ดีค่ะ
อืม เดี๋ยวได้ไหมล่ะ เนาะ ไม่ไป เอาไหมคะ ไปจ้าสามสี่เริ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนอนหลับไหมก่อนเฮ้ย
ไม่หลับตื่นเต้นมากๆ
เออ
คือเมื่อคืนซ้อมจนเที่ยงคืน
ค่ะ
แล้วหนูยังไม่อยากกลับหนูแบบขออีกทีนึงขออีกทีนึงขอรันอีกแต่คือโอเคต้องกลับแล้วต้องไปนอนแล้ว
ค่ะ เออได้ค่ะ
จำ blocking ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ก็มีความแบบตื่นเต้นเวทีมันเป็นครั้งแรกของหนูจริงๆ ที่เคยได้แบบ ขึ้นเวทีแบบคนเดียว มันก็เลยตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ ได้ได้ได้พักผ่อนไปกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนเหรอก็สักห้าชั่วโมงค่ะ <laughs> ยังดียังดีค่ะ
ค่ะอ่ะพูดถึงกับบรรยากาศในวันนี้หน่อยอากาศอากาศข้างนอกก็เย็นนะเหมาะกับคอน้เสิร์ตเออครั้งแรกมากเออ
โอ น่ารัก มากๆ คือ วันนี้หนูก็เห็นว่าแฟนๆทำโปรเจกต์ให้เยอะมากๆด้วยก็ลงไปดูแล้วแบบ อืมมันใจฟูมากๆ คือปีนี้โปรเจกต์เยอะมากๆจากแฟนคลับทั่วโลกเลยค่ะ อบอุ่นอบอุ่นที่สุดค่ะ
ค่อนข้างประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจ มากคือ น้ำตาคลอแล้วอะตอนนั้นนะเห็นแล้วแบบ อยากยืนดูนานๆ อยากอ่านทุกทุกอัน แต่ว่าต้องมาซ้อมต่อ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
ค่ะวันนี้ครอบครัวมาด้วย
<laughs> ใช
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าครอบครัวมา
่
support เป็นกำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวหนูแบบ support ตลอดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ริชี่บอนบอนคือ แม้ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตามมาแบบให้ support กำลังใจอยู่ห่างๆตลอดค่ะ ได้เห็นบอนบอนไหม
เห็น
น่ารักไหม
มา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 เป็นรถเออค่ะเอาพูดถึงความพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
<laughs> ความพิเศษใช่ไหมคะ ก็จะได้เห็น น้องเบคทำอะไรในหลาย ๆ อย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็น อาจจะเป็นการร้องการเต้นหรือ อะไรต้องไปรอดูในคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าเต็มที่เต็มที่มาก ๆ จริง ๆ แต่ว่า ก็มันไม่ใช่สิ่งที่ถนัดแต่ว่าเราเราเต็มที่สุด ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปเยอะ ๆ ค่ะ
เกสแขกรับเชิญ
Guest เหรอคะพูดได้เหรอ
เห็นแวบๆเจออยู่นะที่ด้านบน
อ๋อเห็นแล้วเหรอคะ
เห็นแวบ
ก็จะมี guest เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ๆเออไม่เอ่ยชื่อก็ได้อ่ะแล้วก็มี
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นในคอนเสิร์ตอีกไม่นานนะคะ แต่ว่า ทุกคนเห็นแล้วก็จะ อ๋อ โอเค รู้เลย แล้วก็ ที่หนูชวนมาเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆ spoil ปะเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่ใช่แค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ ใช่
ค่ะคือ guest แต่ละคนนี่พอเราบอกว่าเอออยากให้มาร่วมทำคอนเสิร์ตแต่ละคนแบบเคลียร์คิวขนาดไหนว่าดูจาก
อ๋อใช่จริงๆ พี่ๆเขาคิวแบบยุ่ง มากๆทำงานทุกๆวันแต่ว่าแบบน่ารักมากๆพอหนูชวนไปปุ๊บก็คือโอเคน้องเบคได้เลยพี่คิวเคลียร์คิวให้
อื คาดหวังกับกับกับคุณผู้ชมกับแฟนๆที่ได้ได้รับความรู้สึกยังไงกลับไปบ้างคะเรา
คาดหวังใช่ไหม คือตอนแรกอะหนูตั้งแบบความ perfectionist มาก ๆ ว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง แต่ว่าหนูคิดว่าไม่เอาละเอาสนุก joy ๆ มีความสุข สร้างรอยยิ้มในครั้งนี้ใน Christmas Eve กับหม่ามี้ฮันนี่แฟนจ๋า ครั้งแรกของเราอะก็แบบอยากให้อยากให้มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแรกของเราก็ทำติดเทรนด์ทวิตเตอร์คนก็แฉลง X X
จริงเหรอคะ หนูหนูยังไม่ได้เปิดเปิดดูเลยวันนี้คือแบบ
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากก็โห นี่ไง น่ารักอีกแล้ว
<laughs> ช่วยกันดันช่วยกันดัน
น่ารักอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ถึงหนูรู้ว่ามีหลายคนมาก ๆ ที่มาไม่ได้ แต่ว่าส่งกำลังใจมาให้แบบหนูรู้สึกได้เลยค่ะ
เหมือนครั้งนี้ก็มีหลากหลายเชื้อชาติมีแบบแฟนคลับ่
ใช
มีแบบว่าเขามาหาเราอะไรอย่างงี้บ้างยังทักทายว่ามาจากไหนบ้าง
โอ้ หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะเอ่อ Latin America จีน ฟิลิปปินส์ คือ โอ้
ทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
ทุกที่เลยอืม Te amo
เออ
我爱你เอ่อ
ไม่ได้
แล้วก็ Mahal kita
เออ
อ่าใช่ ก็จริง ๆ อยากทักทายทุกภาษาแหละ แต่ว่าค่อย ๆ เรียนรู้อยู่
ค่ะแล้วบนเวทีนี้จะมีแบบทักทายเขาด้วยไหมด้วยภาษา
มีอยู่แล้ว ถ้าแบบส่งมานะ ถ้าส่งมาเดี๋ยวส่งกลับ <laughs>
ให้ฝากถึงแฟนๆเนาะว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เจอเราแล้วเนาะ
ใช่ อีกไม่กี่นาทีก็จะได้มาเจอกันนะคะ ในคอนเสิร์ต HIKING BECKY DAY นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ แล้วก็มาจอยกันเยอะ ๆ นะคะ ขอให้ทุกคน enjoy นะ
คาดว่ามีน้ำตาไหมคะ
อะไรนะคะ
ซีนน้ำตา
คนบนเวทีแล้วมีน้ำตาไหมคะ
เออ
จริง ๆ เมื่อกี้ blocking หนูก็รู้สึกว่า ฮึบ ฮึบฮึบแล้วอ่ะ ใช่ก็ หนูว่ามีทุกทุกอารมณ์เลยค่ะ หัวเราะ ว้าว แล้วก็แบบน้ำตาก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ
แต่รอลุ้นกันเนาะ
รอลุ้นกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ